สัปดาห์หน้าหนักแน่ อุตุเตือน พายุหมุนเขตร้อนซัดเวียดนาม ทำทั่วไทย จ่อฝนถล่มไม่ยั้ง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ก่อนจะไปรับชมคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าหนักแน่ อุตุเตือน พายุหมุนเขตร้อน ซัดเวียดนามทำทั่วไทยเจอฝนถล่มไม่ยั้ง เมื่อวันที่ 17 กันยายน กรมอุตุวิทยาพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า ระบุว่าช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 19 กันยายน 2564 ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือตอนกลาง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีกำลังอ่อนลง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง ส่วนช่วงวันที่ 20 ถึงวันที่ 23 กันยายน 2564 ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนกลาง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน จะมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ทั้งนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุหมุนเขตร้อน และคลื่นเข้าชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ในช่วงวันที่ 20 ถึง 21 กันยายน 2564 ส่งผลให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ข้อควรระวัง ช่วงวันที่ 19 ถึง 23 กันยายน 2564 ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกที่สะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ควรหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ